สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สิบสอง เรื่องราวในเดือนมิถุนายนนะคะ ของคนที่เกิดปีนักษัตรปีชวดนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดปีชวดนะคะ พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ เราจะมาดูกันในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างใน สิบสอง เรื่องราวนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
มิถุนายนนะคะกับสองเรื่องราวจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ให้สิบสองใบนะคะ
พระรามกับนางสีดานะคะ ไพ่ใต้สำรับเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์โดดเด่นในช่วงเดือนมิถุนายนสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตรชวดนะคะ ใบแรกมานะคะ
ค่ะ
พระอสุรินราหู ช่วงนี้นะคะ วาสนาเรื่องแรกของคุณคือพระอสุรินราหูนะคะ โดดเด่นเกี่ยวกับเอ่อออนไลน์นะคะ พลังจิตวิญญาณเซนส์นะคะ ช่วงนี้คุณจะเหมือนเอ่อเซนส์แรงมากนะ หรือถ้าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจเทาๆจะโดดเด่นมากในเดือนมิถุนายนนะคะ และนี่คือวาสนาของคุณนะ เรื่องแรกมา อื้อหือ เครียดเหมือนกันนะ คือเดือนมิถุนายนเนี้ยค่อนข้างมีความแบบเครียดวิตกกังวลนะคะ อาจจะแบบ เอ่อ ช่วงนี้อาจจะต้องนิ่งๆหรือสุขุมรอบคอบในทุกเรื่องนะคะ ถ้ามีอะไรก็ขอให้ใช้เซนส์ตัวเอง เชื่อเซนส์ตัวเองแล้วทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ อืม ถ้าเราจะโยงมาถึงความรักนะคะ เพราะว่าไพ่ใต้สำรับของเราเนี่ยความรักนะคะ ถ้า เอ่อ มีใครเข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายนก็ยังไม่ต้องบอกใครนะคะ เออ ต้องหลบๆซ่อนๆกันนะ <laughs> หรือเช็คดีๆด้วยนะคะว่าเขามีคู่หรือเปล่า หรือเขามี เอ่อ มีแฟนหรือยัง มีคู่หรือยัง เขาโสดจริงไหมนะคะ เออ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอแบบออนไลน์ เจอแบบแปลกๆนะคะ แล้วก็บอกเราไม่หมด มีความลับ มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม นี้เรามาดูเรื่องที่สองนะคะ เรื่องที่สอง เทพธิดาพระจันทร์ อื้อหือ ขอตีกระดิ่งหน่อยนะ เรื่องที่น่ายินดี ข่าวดี การเฉลิมฉลอง การแต่งงานนะคะ เป็นไพ่ดี และเรื่องที่สอง จุดสำคัญคือเรื่องการเงินนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ คือมันเหมือนจะมีเงินเข้ามาแบบแปลกๆอะ เฉลิมฉลองเรื่องที่น่ายินดีคือจะมีข่าวดีเรื่องการเงินในเร็วๆนี้นะคะ หรือก็มีเกณฑ์เฉลิมฉลองถึงขั้นแต่งงาน หรือช่วงนี้จะออกงานเยอะก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ โอ้โห เรื่องที่สองดีนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องที่สามนะคะ เรื่องที่สาม พระ อรุณเทพบุตรนะคะ พระอรุณเทพบุตรนี่ค่ะนี่นะคะ เกี่ยวกับบ้านช่องเป็นไปได้ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้อยู่บ้าน หรือมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ คือโดดเด่นมากกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ไปที่ที่คุณไม่เคยไปหรือไปที่ที่แปลกตานะคะ คือมีเกณฑ์เดินทางอ่ะ อืม ไพ่สวยมากนะคะ อืม ไพ่แบบพร้อมแล้วอ่ะ ฉันพร้อมจะออกเดินทางแล้วนะคะ มีเกณฑ์แบบ หรือถ้าคุณไม่ได้ยกย้ายในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์แบบไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะ จะแบบชีพจรลงเท้าจะออกอยู่ตลอดเวลาหรือช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นช่วงแบบเดินทางบ่อยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ไพ่ใบที่สี่เรื่องที่สี่นะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องก็มีความสุขกายสบายใจนะคะ เออช่วงนี้วาจาวาทศิลป์ดีนะคะ พูดจารู้เรื่องกับคนที่บ้าน อืม ใจเย็นมีเหตุและมีผลซึ่งกันและกันนะคะ เอ่อ เวลาที่จะทำอะไรกับพ่อแม่ญาติพี่น้องบางครั้งบางอย่างบางทีมันต้องใช้เวลาหรือมีเกณฑ์ที่จะแบบจะได้รับโอกาสดีๆบางสิ่งบางอย่างจากพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ เหมือนแบบน่าจะมีเกณฑ์อะไรที่แบบเออโอกาสอะอืม ประมาณนี้เลยนะ แต่เป็นไพ่ที่สุขกายสบายใจนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ ต่อไปนะคะ ใบที่ห้า เรื่องที่ห้านะคะ เรื่องที่ห้า พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะคะ คุณอาจจะมีชื่อเสียงนะคะ กับแวดวงการทำงาน แวดวงเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคือคุณจะมีชื่อเสียง เพิ่มมากขึ้นอ่ะ อืม ประมาณนี้จะมีคนรู้จักมากขึ้นว่างั้นเถอะนะคะ ถ้าคุณออกสื่อออนไลน์นะคะ ทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์คุณจะมีชื่อเสียงนะคะ จะใหญ่โตมากขึ้น มีคนรู้จักมากขึ้น แต่ก็ให้ระมัดระวังความแตกต่าง หรือทัศนคติที่แบบโอ้โห ค่อนข้างแตกต่างกันมากพอสมควรนะคะ อืม มีเกณฑ์เดินทางไกลในช่วงนี้โดดเด่นมากนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆต้องระมัดระวังมิตรด้วยนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะมีความแตกต่างจนเกินไป หรือที่ยิ่งเข้ามาจากออนไลน์บางครั้งบางอย่างเราก็ไว้ใจไม่ค่อยได้เนาะ อ่าต่อไปเทพธิดาพระจันทร์นะคะ เรื่องที่หกคืออุปสรรคโรคภัย ช่วงนี้บางทีคุณจินตนาการล้ำลึกนะ เออ บางทีชอบคิดชอบเพ้อฝันจินตนาการนะคะ อารมณ์จะแบบ อื้อหือ มันขึ้นง่ายอ่ะ อืม ไพ่พระจันทร์นะคะ ไพ่เทพจันทร์อ่ะคือแบบ อารมณ์ของผู้หญิงนะคะ ก็ช่วงนี้ระมัดระวังนะคะ หรือช่วงนี้ระมัดระวังผู้หญิงเข้าไว้นะคะ เออ มิตรที่เข้ามาหรือใครที่เข้ามารอบตัวที่เป็นผู้หญิงออกแนวลักษณะ ดูดีดูใจดีดูอ่อนหวาน ระมัดระวังคนลักษณะนั้นนะคะ อืม แล้วก็ความคิดความเพ้อฝันของคุณบางครั้งบางอย่างมันก็เยอะเกินไปนะคะ แล้วก็ปรับอารมณ์ด้วยบางครั้งบางทีคุณก็จะอารมณ์แบบขึ้นเร็วมาก เออ อารมณ์ออกแนวแบบผู้หญิงที่แบบอารมณ์แปรปรวนอะไรประมาณนี้นะคะ เวลาขึ้นแล้วแบบโอ้โห พุ่งปี๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะเออระมัดระวังนะคะ พระรามแผงสอนนะคะ พระรามแผงสอนจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์หรือว่ามีการต้องเลือกต้องตัดสินใจในช่วงเดือนมิถุนายนเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะแบบมันกดดันอะเลยต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ระมัดระวังด้วยเนาะ เพราะว่าอาจจะเป็นอะไรที่บอกใครไม่ได้ มันอึดอัดมันอยู่ข้างใน พูดไม่ได้บอกไม่ได้ มีสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ลับหลัง ประมาณนี้นะคะ ของคุณ อืม อาจจะเป็นไปได้นะ มันตัดสินใจยากประมาณนี้ค่ะ ต้อง ต้องมีการตัดสินใจในช่วงนี้นะ แล้วก็ ใบต่อไปก็เกี่ยวกับการตั้งชั่งใจการตัดสินใจด้วยเหมือนกันนะคะ อืม เกี่ยวกับการกฎหมาย การ เอ่อ ต้องขึ้นลงขึ้นศาลหรือเกี่ยวกับต้องใช้ทนายความนะคะ ในช่วงนี้เลย บาง ในบางคู่ในบางคนหรือในบางเรื่องนะ ก็ระมัดระวังเกี่ยวกับพวกคดีความเกี่ยวกับ เอ่อ อะไรที่ต้อง ไปยุ่งเกี่ยวกับคดีความก็ระมัดระวังตรงนี้เนาะ เพราะว่าไพ่ว่าไพ่ใบแรกวาสนาเรื่องแรกคือเกี่ยวกับพระสุรินราหู คือมันไม่ค่อยถูกต้องสักทีเดียวนะคะ คุณจะไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ ทำอะไรด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทในทุกเรื่อง แล้วก็ขอให้อยู่ในกฎหมายด้วยนะคะ ถ้าคุณผิดขึ้นมานี่ก็ ร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพ สุขภาพให้ระมัดระวังระบบขับถ่ายนะคะ เอ่อ ระบบขับถ่าย ระบบ เอ่อ ไต ท่อ เขาเรียกอะไร ปัสสาวะ แล้วก็ เอ่อ ระบบสืบพันธุ์ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปความสุขความสมหวังนี่พระเพลิงเลยนะคะ ความสุขความสมหวังพระเพลิงนะคะ ต้องเปลี่ยนนะคะ เออ เปลี่ยนความใจร้อน เปลี่ยนความสับสนให้มันเป็นพลัง พลังในตัวเองนะคะ ช่วงนี้คุณจะมี power มีพลังเหมือนแบบมีไฟอ่ะ มี passion ในตัวเองที่จะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ อืม ก็นะคะ ทำได้ ใช้พลัง ใช้ไฟ ใช้ไฟ ใช้ความสามารถ ช่วงนี้คุณจะออกแนวเหมือนแบบคนมีไฟอ่ะ เออ เด็กมีไฟอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ใช้ความใจเย็นสู้ต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้าไพ่เทพเสาร์เนี่ย เรื่องที่สิบนะคะ เกี่ยวกับการงาน หน้าที่การงานออกแนวเหมือนแบบช่วงนี้มีความกดดันจากผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่จะมีจะมากดดันคุณอะ อืม ถ้า กดดันมากร้ายแรงมากก็มีเกณฑ์ที่จะยกย้ายงานเปลี่ยนงานได้เหมือนกัน เพราะว่ามันกดดันเนาะ อืม เครียดวิตกกังวลหวาดระแวงเงินตึงมือ คือแบบ มีเกณฑ์เงินตึงมือด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ใบที่สิบเอ็ดเนี่ย เทพธิดาแมงป่องเลยทีเดียวนะคะ ความเครียดวิตกกังวลหวาดระแวงหรือเงินตึงมือในช่วงนี้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ขอให้คุณใจเย็นๆนะ เพราะว่าไพ่เฉลิมฉลองมา เรื่องที่น่ายินดีเกี่ยวกับการเงินจะมานะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณต้องปล่อยไปบ้างนะคะ ปล่อยวางเอามันออกไปจากมือเถอะ แมงป่องที่ถือไว้เนี่ยมันมันเจ็บนะคะอืมเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องปล่อย let it go นะอืมไพ่สรุปของเดือนมิถุนายนไพ่ดีนะคะ พระกฤษณะนะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะใหญ่จะยากแค่ไหน คุณจะจัดการได้ คุณจะชนะ เออ เพราะว่าไพ่พระกฤษณะเป็นไพ่เด็กก็จริง แต่ว่าเป็นไพ่ของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะคะ ไม่ว่างานใหญ่งานโตปัญหาใหญ่ปัญหาโตคุณจะจัดการได้นะคะ แล้วก็พูดไปถึงเรื่องเงินด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่แบบเดี๋ยวจะดีเองเรื่องเงินนะคะ ไพ่พระกฤษณะเนี่ยให้ระมัดระวังความใจดีของคุณ พอคุณใจดีก็จะโดนหลอกง่ายในช่วงเดือนมิถุนายน เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังการโดนหลอกในทุกเรื่องทั้งการงานการเงินและความรักนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรด้วยความสุขุมรอบคอบแล้วก็เช็คดีๆนะคะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาในทุกเรื่องนะคะ และนี่คือ สิบสอง เรื่องราวในเดือนมิถุนายนของคนที่เกิดปีชวดนะคะ เดือนนี้พิเศษนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่สรุปให้อีกสามใบนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยให้คนที่เกิดปีชวดขอสรุปสามใบไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ เออไพ่อยากบอกอะไรอีก <laughs> อ่ะ ขอสามใบนะคะ ไพ่ใบแรก ว้าย <laughs> ขึ้นมาซ้ำกับใต้สำรับเลยนะคะ ไพ่คู่แท้นะคะ ไม่ว่าวันนี้เอ่อจะเป็นอย่างไรสับสนแค่ไหนนะคะ ขอให้คุณคือด้วยความที่ไพ่คู่แท้เนี่ยช่วงเดือนมิถุนายน คุณจะมีอะไรที่เกี่ยวกับความรักโดดเด่นมาก คู่แท้เอ่อ twin flame รักแท้นะคะ มันไม่ได้ง่าย มันยากมาก มันมีบททดสอบเยอะมาก คุณจะมีความสับสนมาก ไม่แน่ใจว่าคนนี้ใช่ความรักหรือเปล่า คนนี้ใช่คู่แท้หรือเปล่านะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นคู่แท้ แต่คู่แท้กว่าจะสมหวังก็ใช้เวลานะคะ ศึกษาดูใจหรือตั้งตัดสินใจเยอะเลยทีเดียวนะคะอืมไพ่ใบที่สองนะคะ พญาครุฑกับนางกากีนะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาเตือนเกี่ยวกับระมัดระวังการเป็นโลกที่สองนะคะอืมโลกใบที่สองอ่ะ เกี่ยวกับคนที่มาตกหลุมรักหรือคุณตกหลุมรักใครโดยที่ไม่รู้ตัวหรือรู้แต่ว่ามันไม่ถูกต้องสักทีเดียวนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ อืม อ่ะ ใบที่สามนะคะ ไพ่ใบที่สาม พระแม่คงคานะคะ พระแม่คงคา ความสุขกายสบายใจ การเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างไรเสียก็จะมีบุญหนุนนำให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจไปในทิศทางที่ดีที่ถูกนะคะ ตามบุญและวาสนาที่คุณสะสมมานะคะ ไพ่พระแม่คงคาการทำบุญเป็นคนใจบุญใจดีนะคะ อย่างไรแล้วนะคะ อย่างที่บอกเลยว่า ชีวิตคุณจะสุขกายสบายใจ ในเดือนนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ และนี่คือ สิบสอง เรื่องราวในเดือนมิถุนายน ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ